สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอมิณ 3659 Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะทุกคนค่ำคืนของวันพุธวันที่ 24 เดือนกันยายน ปีพ.ศ. 2568 คนที่คุณนึกถึงนะคะ ณ เวลานี้ คนที่อยู่ในใจของคุณ เขาเป็นอย่างไรบ้าง เขามีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรกับคุณนะคะ ก่อนอื่นมาดูพลังงานที่ผ่านมาจนถึงคืนนี้ของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดวง random นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนราศีอะไรคะทุกคนเพศอะไรก็ตามที่ผ่านเข้ามารับชมเนี่ย คุณสามารถดูได้ เพราะว่ามันดวงสุ่ม นะ บางคนตรงมากบ้าง บางคนตรงน้อย บางท่านไม่ตรงเลย อยากให้ดูเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงจะดีที่สุดนะคะ ใบแรกเลยคิงเหรียญ ลักษณะคุณนะคะ ใบนี้ความรักความสัมพันธ์ คือ ใบนี้คือนิ่งแล้วนะคะทุกคน ความสัมพันธ์คุณตอนนี้นะคะ หรือตัวคุณก็ได้ที่ไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าลักษณะที่คุณถือเหรียญอยู่ในมือแปลว่าคุณก็ยังมีความหน่วงหน่วงคือคิดถึงเขาบ้าง ถือไว้ในมือนะคะ ยังไม่ได้ปล่อยไป นะลักษณะคิงถือเหรียญเนี่ย บางท่านอาจจะเคย support แม้กระทั่งการเงินก็ได้นะ ดูแลใส่ใจ ซื้อเสื้อผ้าหน้าผมหรือ คุณไม่ได้รักใครง่ายๆก็ได้ใบนี้ แต่เมื่อรักแล้วส่วนใหญ่คุณก็มองอนาคตแล้วค่ะ ทุ่มเทให้กับความรักอย่างหนัก แต่ตอนนี้ไม่ว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ คุณไม่อยากทำอะไรนิ่งแล้วเนาะ แต่ถ้าบางท่านนะคะมารับชมปุ๊บเราไม่ได้นิ่งนะเขานั่นแหละนิ่งไป แน่นอนละค่ะ ถ้าเขานิ่งไป ใบนี้คุณก็คงไม่กระตือรือร้นเหมือนกัน เพราะเรา จะต้องทบทวนแล้วนะคะทุกคนสิ่งที่เราทุ่มเทใส่ใจให้ทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะเขานิ่งเราก็คงไม่กระตือรือร้นแล้วล่ะ มาดูใบต่อมา บางท่านมั่นคงทางด้านการเงินการทองดูแลตัวเองได้ดีมากๆนะคะ ใบนี้ เก้าไม้เท้าธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู อันนี้ธาตุดินนะ กันพฤษภมังกร ลักษณะธาตุไฟคุณดูนะคะ ที่ผ่านมาจนถึงณเวลานี้ นะคะ หมอมินว่าคุณมีกำแพงกับใครบางคน หรือ ไพ่เนี่ยนะคะหนึ่งมีกำแพงไม่พูดไม่คุย อีกแบบหนึ่งคือบล็อกกันไปแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะบล็อกเขาหรือเขาบล็อกเรา แต่แน่นอนล่ะค่ะ ลักษณะนี้คุณน่าจะเสียใจหรือเจ็บปวดอะไรมาในความสัมพันธ์เนาะนะคะ ถ้าคุณโสดอยู่นะคะ อันนี้จะตีความหมายเลยนะว่าคุณค่อนข้างมีกำแพงกับคนที่เข้ามา คือไม่ได้แปลว่าเราอยากโสดนะคะ ความหมายคือถ้าใครเข้ามามันไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนนะคะ เขาต้องพิสูจน์นะคะ ต้องใช้เวลานิดนึงแบบนั้นนะคะ มาดูใบต่อมา The Moon ชาวราศีมีนคนเกิดวันจันทร์ ความรักคุณไม่อยากตกในสภาวะที่มันคลุมเครือ The Moon เนี่ยคือมันคลุมเครือมันไม่ชัดเจน นะคะมันไม่ได้มองเห็นอนาคตก็ได้ บางคนคุยแล้วทบทวนคุยแล้วคุณกระตือรือร้นเนาะ ดูนะคะไม้เท้านี่เกือบเต็ม10แปลว่าความพยายามของคุณพยายามอย่างหนักแล้วณเวลานี้คุณก็อาจจะนิ่ง เพื่อคิดทบทวนอะไรบางอย่างก็ได้เพราะว่าที่ผ่านมา The Moon เราก็มีความทุกข์ใจค่ะทุกคนเศร้าเสียใจหรือความรักมันไม่ได้ชัดเจนนะเนาะนะคะ The Moon เนี่ย เราไม่อยากหลอกตัวเองล่ะ นะคะไม่มีใครรู้จักเราดีพอแล้วทุกคนณเวลานี้ที่เรานิ่งเราเริ่มอยู่ได้แต่ที่ผ่านมา เขาเคยเห็นเราไหมเราเคยเครียดเนาะเคยทุกข์ใจเสียใจ นอนร้องไห้อย่างเงี้ยกับความรักที่มัน แน่นอนล่ะค่ะเป็นสภาวะที่มันมีสภาวะที่เราเศร้านะคะทุกคนก้าวดาบนะคะ มีใครกังวลคิดมากเรื่องอะไรอยู่ไหมคืนนี้นะคะหรือที่ผ่านมาจนถึงตอนเนี้ย นะคะ อันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุนขออีกหนึ่งใบค่ะ8เหรียญ ความรักที่ผ่านมาคุณเสมอต้นเสมอปลายกับเขามากๆหรือณเวลานี้นะคะไพ่อันนี้มันผ่านมาแล้วเนาะบางท่านเริ่มทำใจได้กำลังโฟกัสเรื่องเงินทองหน้าที่การงานการประสบความสำเร็จหรือโฟกัสในสิ่งที่คุณอยากทำ สิ่งที่คุณควรทำ นะคะการเงินดีนะคะ แน่นอนละมันเป็นดวงสุ่มเนาะนะคะ ใบนี้คืออ่านตามหน้าไพ่เนาะการเงินการทองเริ่มดีขึ้นการเงินเข้ามาหลายช่องทางมีโอกาสทางการเงินนะคะแต่กรณีบางท่านอาจจะเริ่มรู้สึกว่าถ้าฉันอยู่นิ่งๆฉันก็มีเรื่องเครียดเรื่องกังวลเอาเวลาไปทำในสิ่งบางอย่างก็ได้ค่ะดูแลตัวเองหรือหาอะไรทำเราจะได้ไม่คิดมากนะคะทุกคน2ใบนี้ เขาอีกหนึ่งใบสุดท้ายเนาะ การเงินเนี่ยดีนะ2ใบนี้แต่ถ้าเป็นเรื่องความรักหรือบางอย่างนะหมอมินว่าคุณกำลังมีสภาวะที่เรากังวล1เหรียญค่ะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะทางการเงินนะคะ หรือ1ทุกอย่างคือการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ที่ดีที่สุดหมายถึงการเริ่มต้นรักตัวเองหมายถึงอย่าเอาตัวเองนั่งและจมอยู่กับกองทุกข์นะคะ หันเหความทุกข์หมายถึงความเสียใจออกมานะเอาใจนะหักเหออกมานะคะ หาอะไรทำจะได้ไม่คิดมากหรือนะคะมาโฟกัสในสิ่งที่คุณบางท่านโฟกัสเรื่องเงินทองแล้วนะหน้าที่การงานการประสบความสำเร็จ นะคะ ขออีกหนึ่งใบสุดท้ายนะไพ่ของคุณดีนะคะที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องราวที่อาจจะทำให้เราเสียใจแต่ตอนนี้ดวงกำลังปรับไปทางที่ดีขึ้น นะคะหรือตัวเราเนี่ยแหละค่ะใจของเราเนี่ยแหละ อัศวินดาบคุณอยากจะตัดอะไรออกไป นะความรักบางคนเจอเรื่องปัญหาความไม่เข้าใจนะคะขัดแย้งหรือคุณเจอคนที่ เขาไม่เคยยอมรับฟังเหตุผลของคุณเลยอัศวินดาบที่ค่อนข้างหนึ่งนะคะอาจจะมุทะลุดุดันเอาแต่ใจแต่ถ้ามีดาบมีก้าวขึ้นมาตรงนี้แปลว่าอาจจะแบบ ก้าวร้าวเลยก็ได้นะคะความสัมพันธ์นี้บางคนที่ห่างที่นิ่งกันไปคุณอาจจะเคยยอมเคยตามมาตลอดก็ได้ หรือความสัมพันธ์นี้คุณเหนื่อยแล้วค่ะทุกคนอัศวินดาบ ไม่อยากจะสู้ละสู้ทำไมเครียดอยู่คนเดียวหนักอยู่คนเดียว2ใบ3ใบนี้เป็นไพ่ที่คุณนิ่งแล้วหันหน้าไปโฟกัสเรื่องที่คุณจะทำมากกว่า มาฟังเขาบ้างนะคะมาฟังเขาบ้าง นะ คนที่คุณนึกถึงณเวลานี้คนที่อยู่ในใจ ใบแรกเลยค่ะ คิงถือดาบเป็นคนค่อนข้างนิ่งๆนะคะเฉยๆค่ะทุกคน นะคะไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ใบนี้หรือค่อนข้างลักษณะมีอีโก้มากๆนะคะใบนี้ หรือปากกระใจไม่ตรงกันปากแข็งนะคะ คิงถือดาบธาตุลม ธาตุลม2ใบเลยตุลกุมเมถุน นะคะ สี่ดาบสภาวะนี้ความสัมพันธ์คุณน่าจะนิ่งแล้วค่ะทุกคนไพ่มันขึ้นมาลักษณะนี้เลยแล้วแต่หน้าไพ่จะเล่าเรื่องราวนะคะคนที่อยู่ในใจของคุณเนาะไม่รู้ตรงกับของท่านใดแต่สภาวะความสัมพันธ์มันนิ่ง มันเงียบนะคะแต่ว่าในสภาวะนิ่งอันนี้สี่ดาบเป็นท่าพนมมือเขาก็น่าจะมีอะไรเริ่มคิดได้แล้วอะนะคะสามไม้เท้าอันนี้ธาตุไฟเมษสิงหนูบางคนคุยกับคนทางไกล หรือทางออนไลน์ นะคะหรือไม่ก็ไม้เท้าคืองานบางคนก็คืออยู่ในที่ทำงานเดียวกันนั่นแหละแต่ สภาวะนี้มีประเด็นนะคะก็ไม่คุยกันหรือถือดาบใส่กันคุณเป็นอัศวินดาบเขาเป็นคิงดาบคือบางท่านเป็นคนที่ไม่เคยยอมกันก็ได้นะคะ หรือความสัมพันธ์นี้เขานี่แหละค่ะไม่เคยยอมให้คุณเลยคุณอาจจะเป็นอัศวินดาบที่ตัดดีกว่า ไม่เอาละแบบนั้นนะคะไม่คุยแล้วไม่ตาม สามไม้เท้าเขารอนะคะทุกคนรอโอกาสรอจังหวะที่จะเข้าหาคุณ เห็นไหมคนคนนี้เขาก็มองไปที่เรือ ที่มันถอยห่างออกจากท่าแล้วล่ะ บางคนอาจจะเพิ่ง1วันบางคน3วันบางคน1สัปดาห์2สัปดาห์3สัปดาห์หรือมากกว่า3หรือ4เดือนไปแล้วกรณีบางท่านนะคะ คิงถือไม้เท้า ธาตุไฟเมษสิงหโนคนคนนี้ก็ค่อนข้างเป็นคนที่เก่งนะคิงถือไม้เท้าเนี่ยมั่นใจในตัวเองทำงานเยอะนะคะทำงานมากกิจกรรมเยอะเลยเนี่ย นะคะ 1เหรียญค่ะทุกคน1เหรียญเหมือนคุณได้เลยนะคะ1เหรียญได้คนละฝั่ง ในความรักความสัมพันธ์เขาอาจจะกำลังเริ่มธุรกิจใหม่โปรเจกต์ใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือ1เหรียญอยากได้โอกาสจากคุณก็ได้อันนี้ชาวธาตุดินกันพฤษภมังกร2ดาบค่ะตอนนี้เขาเป็นอย่างไรน่าจะโลเลลังเลไม่แน่ใจอะไรบางอย่างหรือกำลังสับสน นะคะ ปิดตาด้วยนะเนี่ยแปลว่าความสัมพันธ์นี้น่าจะนิ่งเงียบกันไปห่างกันไปหรือ นะคะที่หนักกันคือการบล็อกได้ด้วยนะคะ ขออีกหนึ่งใบ บางคนคุยกับคนอายุที่แตกต่างกันนะคะเนี่ยแตกต่างกันอายุมากๆด้วยนะถ้าคิงดาบ นะคะเจอไพ่เพจเข้าไปต่างกันมากเลย ลักษณะที่เขายังถือเหรียญแปลว่าคนคนนี้ยังคิดถึงคุณอยู่ ยังมองอยู่นะคะเหมือนสามไม้เท้านี่แหละ นะยังคงคิดถึงคุณอยู่นะยังไม่ได้คาดสายตายังไม่ได้หายไปไหนจากความรู้สึกเขาก็ได้ <coughs> เดมเพลสนะคะคนเกิดวันศุกร์ทุกคน นะคุณยังเป็นคนที่ใช่ที่สุดที่เขาเคยเจอแหละเดมเพลสน่ะนะ ลักษณะของเดมเพลสนะคะตัวเขาถ้าเป็นตัวเขานะเขาน่าจะมีอะไรหลายๆอย่างที่พร้อม ความพร้อมหมายถึงบางคนฐานะทางการงานการเงิน นะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ได้ คนคนนี้ค่อนข้างปากแข็งนะคะ มาอ่านใจดีกว่านะคะ อ่านใจเขาดีกว่าคนที่อยู่ในใจของคุณ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง กรณีบางท่านอาจจะไปเจอคนที่มีเจ้าของแล้วนะเดมเพลสคือมีเจ้าของแล้ว มีแฟนแล้วแบบนั้นนะคะ แต่นั่นแหละไพ่ของคุณ คุณก็คิดมากละค่ะแต่คุณก็พยายามที่จะตัดใจนะถ้าเจอสภาวะนี้นะคะ มาดูใจเขาดีกว่า3เหรียญ นะถ้าคุณมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยเข้าใจกันนะ3เหรียญเขาอยากกลับมาคุยกับคุณนะใจเรื่อยๆอยากปรับความเข้าใจอยากพูดอยากคุยกับคุณ3ไม้เท้าค่ะเขาได้ไพ่ใบนี้ ตะกี้ถึงออกมา แปลว่านะคะคนคนนี้ยังเฝ้ามองยังคงคิดถึงคุณอยู่คือกำลังคิดว่าอยากพูดอยากคุยกับคุณ นะคะคุยแบบไหนดีจะเข้าหายังไงดีนะคะ รอโอกาสรอจังหวะ2ดาบก็ขึ้นตะกี้นะคะมาขึ้นในใจของเขาค่อนข้างคิดเยอะแล้วก็โลเลลังเลไม่แน่ใจสับสนเพราะสภาวะคุณก็นิ่ง นะคะ เนี่ยหรือบล็อกกันไปไหมหรือปิดกั้นก็ได้ค่ะ9เหรียญค่ะทุกคน นะคะถ้าเป็นตัวเขาเขาคิดว่าเขามีเงินก้อนหรือมีเงินทองมีหน้าที่การงานค่อนข้างประสบความสำเร็จ แต่ตอนนี้มันรู้สึกโดดเดี่ยวหรือเขามองเข้ามาว่าทำไม คุณน่าจะอยู่ได้อะดูแลตนได้ดี9เหรียญ เป็นคนที่มั่นใจมีเงินมีทองหรือมีความพร้อมหลายๆอย่างนะคะ เตสชาวราศีพิจิก บางท่านคุยกับพ่อม่ายแม่ม่ายหรือแม้แต่คนไกลหรือต่างชาติ หรือความสัมพันธ์นี้มันจบไปแล้วหรือเปล่าคะทุกคน สภาวะที่นิ่งเงียบกันไปเนี่ย หรือถ้าคุณเคยพยายามกระตือรือร้น ถ้าคุณเงียบเขาอาจจะคิดไปไกลเลยว่าคุณจบกับเขาแล้วหรือเปล่า หรือความสัมพันธ์นี้ถ้าจบไปแล้วเขาคงจะคิดมากอะค่ะ อยากจะกลับมานะ ถ้าที่ผ่านมาคุณไม่สำคัญ ตอนนี้คุณเริ่มสำคัญแล้วนะ เห็นไหม เขาหันหลังให้สองอย่าง อะไรก็ตามที่เมื่อก่อนนะคะ ตอนนี้เขาหันหลังแล้วเขาถือคุณไว้ในมืออยู่ใบเดียว ไม้เดียวนะคะ คือคุณสำคัญ ถ้าเมื่อก่อนเขาเคยโลเล อันนี้นะคะ ขอพูดลักษณะสองใบนี้ด้วยนะ มันติดกัน ถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นรักเราสองสามคน เช่นเขามีคนคุย ไม่ได้คุณคนเดียวคุยนะคะ ลักษณะที่ท่านยังไม่ได้มีสถานะ ความสัมพันธ์นี้เขาอาจจะ เราต้องการความชัดเจนละค่ะ แต่ตอนนี้เขาเริ่มวางหลายๆอย่างแล้ว เริ่มมีคุณสำคัญ หรือแม้แต่คุณเป็นแฟนแล้ว เป็นครอบครัวเลยค่ะ นะที่ผ่านมาเขาถ้าเขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์แน่นอนละค่ะทุกคน ตอนนี้แน่นอนแหละ เขากำลังสับสนว่าเขาตัดสินใจถูกไหม หรือความสัมพันธ์นี้ไม่มีใครอยากอยู่ในวงโคจรนี้แล้วค่ะ 2-3 คน ถ้าคุณหันหลังหรือแม้แต่เขาเลือกผิดตัดสินใจผิด ตอนนี้เขากำลังสับสนนะคะ ว่าเขาตัดสินใจถูกไหม เพราะตอนนี้เขาเริ่มหันหลังให้ทุกอย่างแล้วคุณสำคัญนะคะ <coughs> Wheel of Fortune ของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ กรรมจากดาวพฤหัสนะ กงล้อแห่งโชคชะตา คนคนนี้กำลังคิดอยากให้โชคชะตาในหมุนกงล้อได้มาเจอคุณ ถ้าความสัมพันธ์ที่ห่างไปแล้วหรือจบมาเดทออกมาแล้วเนาะ เขาอยากให้มันย้อนกลับมานะคะ ใบนี้9เหรียญแปลว่าเขาโดดเดี่ยวนะ เขามันไม่เต็มอะค่ะ เขาอาจจะมีเสน่ห์ก็ได้ มีคนคุยนะคะ มีคนชื่นชอบชื่นชม แต่ไม่ได้มีใครทำให้เขารู้สึกมันใจฟู มันเต็มในใจของเขาเท่าคุณนะ เขาก็ยังโดดเดี่ยวอยู่นะคะ The Star ค่ะ คุณ balance ชีวิตเขาได้ดีนะ The Star เห็นไหม ข้างหนึ่งอยู่บนดินข้างหนึ่งอยู่ในน้ำ The Star ด้วยความเป็น star ค่ะ ความมีเสน่ห์ของคุณ หรือความรักนะคะ เป็นแสงดาวที่นำทางเขาเนี่ยแหละค่ะ คนคนนี้ยังคิดถึงคุณ ที่ผ่านมามีใครที่เทกันออกมาไหมคะในความสัมพันธ์เขาอยากได้โอกาสใหม่ หนึ่งกับ The Star เนี่ยอยากได้โอกาสใหม่จริงๆค่ะ อยากได้เริ่มต้นใหม่กับคุณ และที่ผ่านมาถ้าเขาเป็นคนที่หนึ่งไม้เท้าเนาะ มันผลิใบ เขาเป็นคนเก่งนะคะ แล้วเป็นผู้นำหนึ่งอะเนาะ ไม่เคยยอมคุณก็ได้ แต่ตอนนี้แน่นอนละค่ะ เขาด้วยความมั่นใจของเขาตอนนี้แน่นอนละเขาก็คงไม่มั่นแล้วค่ะ ไม่มั่นใจแล้ว เพราะคิดถึงคุณ อยากได้โอกาสจากคุณนั่นแหละนะคะ ทุกคนคุณก็ได้9ดาบเขาก็ได้ ถ้าท่านใดเพิ่งมีประเด็นเขาก็ไม่มีความสุขนะ แน่นอนละบางครั้ง บางคนอาจจะอยากถามว่า เราเครียดเราทุกข์นะ แต่เห็นเขา เฉยๆเราก็ไม่รู้เขาเป็นยังไง อันนี้หมอก็ไม่ทราบไพ่มันขึ้นมาลักษณะนี้นะ ดึงให้คุณเห็นเหมือนกันเนี่ยลุ้นไปด้วยกัน เขาก็คิดมากเห็นไหมคะ ในใจเขาเครียดมากเลย คิดมากคิดฟุ้งซ่านแต่เรื่องคุณเห็นไหมสับสน ลังเลไม่แน่ใจว่าคุณยังต้องการเขาไหมแต่แน่นอนล่ะเขาต้องการคุณเต็มๆอ่ะ ยิ่งท่านใดมีประเด็นไพ่พวกนี้ยิ่ง นะคะเลเวลมันยิ่งสูงขึ้นเนาะยิ่งมีประเด็นยิ่งมีปัญหาเขาเครียดอะคิดเยอะ และก็ฟอร์มมากเห็นไหมคะแน่นอนล่ะค่ะเขาคงไม่ได้ไปบอกอาการ คนคนนี้นะคะเก็บความรู้สึกเก็บอาการเนี่ยฟอร์มเยอะ เจ็บแค่ไหนเครียดแค่ไหนฉันก็ไม่บอกใครหรือเผลอๆนะคะทำแบบอยู่ท่ามกลางคนหมู่มากอาจจะดูแบบลันลาดู alert แต่ที่จริงในใจของเขาคิดมากเลยค่ะทุกคน เนี่ยนิ่งๆแต่จริงๆคิดมาก The Hermit อะคิดทุกวดคิดทุกแล้วก็วกวนแต่เรื่องคุณ The Hermit เป็นสภาวะของคนที่คิดเรื่องเดิมๆ คำว่าเรื่องเดิมๆเช่นเมื่อวานนี้คุณมีประเด็นอะไรนะคะณคืนนี้เขาก็คงคิดเรื่องนั้นละค่ะ นะที่ผ่านมาคำว่าที่ผ่านมาของหมอมินคือ30นาทีที่แล้วเมื่อวานนี้คือได้หมดนั่นแหละค่ะณเวลาที่คุณฟังก็คือปัจจุบันเนี่ย นะคะปัจจุบันที่ฟังเนี่ยเขาน่าจะคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้เครียดมากเลย ก้าวไม่เท้าแล้วก็ไม่กล้าสู้หน้าทั้งฟอร์มมาก และก็อาจจะไม่กล้าสู้หน้าด้วยค่ะทำเจ็บไว้อะไม่กล้าสู้หน้าใบนี้หรือคุณทั้งคู่บล็อกกันไปไพ่ขึ้นมา 2-3 รอบแล้วบล็อก คุณเป็นคนที่อบอุ่นค่ะทุกคนเขาคิดในแง่มุมที่คุณอบอุ่นนะ นะคะ ลักษณะที่ถือถ้วยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เข้าใจผู้อื่นโอบอ้อมอารี นะคะ ยอมผู้อื่น ยอมหมายถึงยอมเพราะรัก ไม่ได้แปลว่ากลัวแล้วนะคะคือเข้าใจผู้อื่นได้ดีอะ ใบนี้นะคะ ใบนี้อยากออกนะ7ดาบ แล้วเขาทำผิดแล้วเขาก็ไม่กล้าสู้หน้าจริงๆด้วย นะคะสืบส่องคุณนะ นะคะแล้วก็ใบนี้เขาคงคิดละที่มันจบมันเดทออกมาหรือห่างกันมา หนึ่งอาจจะมีเรื่องระแวง ความหึงหวงหรือ เขาเคยทำผิดกับคุณ นะอันนี้มินชอบขยายนะทุกคนที่จริงไพ่ก็ขยายตามหน้าไพ่ละ7ดาบนี่คือแน่นอนละความไม่ซื่อสัตย์แอบทำอะไรลับหลังเช่นคบกับเรายังแอบคุยกับคนอื่นนะความลับไม่มีในโลกนะคะความแอบไม่มีในโลกเราต้องไปรู้แหละ ไม่รู้วันนี้พรุ่งนี้มะรืนมาเรื่องมันต้องรู้นะคะ รู้แล้วแหละไพ่เดทออกมาเนี่ยเขาถึงเครียดขนาดนี้แอบแชทแอบคุยแอบทำอะไรลับหลังเรา นะคะ ตอนนี้เครียดมากเลยคิดเยอะด้วย คนนี้ขี้หึงขี้หวงนะคะทุกคน แล้วก็ที่ผ่านมาเขาคงรู้ตัวว่าเขาก็คือ รักแต่ตัวเอง นะคะอันนี้ขอขยายนะถ้าบางคนคอมเมนต์ว่า ไม่มีใครไม่รักตัวเองคุณพูดถูกนะคะอันนี้หมอมิณเคยพูดตลอดเนาะ ไม่มีใครไม่รักตัวเองนะคะถูกต้องแต่ถ้าความรักเราคบกับใครแล้วความรักของเราเบียดเบียน ทำให้อีกคนนึงเดือดเนื้อร้อนใจ ไม่สบายใจลองคิดดูค่ะอีกคบอีกคนนึงแต่ฉันอยากคุยกับใครอยากทำอะไรตามใจตัวเอง แล้วให้คู่คุณทุกข์ใจนั่นแหละค่ะความรักของคุณเบียดเบียนอีกคนนึงแล้วนะคะ หรือความในเวลานี้เขาหึงหวงคุณก็ได้นะหรือถ้าท่านใดเจอสภาวะความรักที่ เขาไม่ชัดเจนแปลว่าเขาคุยหลายคนเห็นไหมเขากักความสัมพันธ์ คุณก็คงไม่เอาแล้วค่ะเนาะไพ่ขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาเครียดนะ คิดมากเลยคุณที่นิ่งไปรอค่ะรอโอกาสรอจังหวะเวลาที่อยากจะเข้าหาคุณ The Sun คนเกิดวันอาทิตย์ คุณทำให้เขารู้สึกมีความสุขยิ้มได้นะคะ มีสีสันใบนี้ทำให้อะไรหลายอย่างอ่ะคุณน่าจะเป็นคนที่ทำให้เขา นะคะนึกถึงขึ้นมาแล้วทำให้เขามีความสบายใจ The Sun นะเนาะในความรู้สึกของเขา สิ่งที่น่ากลัวคือหนึ่งนะคะ ถ้าเพิ่งมีประเด็นเขาคิดว่าคำพูดของคุณเนี่ย ตัดจบเขาไป แน่นอนล่ะค่ะคุณเห็นไพ่ไหมไม่ใช่อยู่ๆเราตื่นขึ้นมา ตัดจบความรักเราไปไม่ใช่มันมีเหตุผลเห็นไหมนี่แหละที่เขาทำอะไรลับหลังเรา ไม่ว่าจะเรื่องทั้งเล็กทั้งใหญ่ก็ตามมันบ่งบอกว่าความไม่ซื่อสัตย์ถูกไหมคะตรงนี้หรือสิ่งที่อะไรก็ตามที่คุณไม่ยอมแล้วน่าจะง้อยาก นะหรือคุณนิ่งมาก ใบนี้นะคะทุกคน นั่นแหละเขากำลังกลัวว่าคุณกำลังเดินออกจากเขาไป แต่ถ้าจบกันไปแล้วแปลว่าเขาอยากกลับเข้ามาถ้าเขาเดินจากคุณไปเอง เขาน่าจะคิดว่าคุณง้อยากอะใบนี้คุณใจแข็งมาก นะคะเขายังเฝ้ารอคุณอยู่นะคิดถึงคุณ นะคะ บางท่านเป็นรักต่างวัยมากๆนะ5เหรียญตอนนี้เขาโดดเดี่ยวมากเขาเหงามาก หรือเขาไม่มีตังค์อะสมสารเลยเนี่ยนะกลับมาเลย ถ้าเขาคิดเขาคงคิดนะคะว่าที่ผ่านมาคุณทำเต็มที่แต่เขาให้คุณครึ่งๆกลางๆ เห็นไหมครึ่งๆกลางๆไม่ได้ใส่ใจคุณ ไม่ได้เคยเห็นค่าในสิ่งที่คุณให้ในสิ่งที่คุณง้อในสิ่งที่คุณตามเลย5เหรียญนะคะ เขา อันนี้เสียดายคุณมากเลยนะเสียดายคุณมากเขาอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อยากวนกลับมา อยากจะ take action นะคะในใจลึกๆรักคุณนะ The Lover เนี่ยรักคุณ Hierophant อันนี้ชาวพฤษภไพ่พระเขาจะยอมลงทุกอย่างขอเพียงคุณให้โอกาส คิดถึงคุณมากๆคุณเป็นคนที่แตกต่างคนอื่น นะคะไพ่ตีคู่มา มันเหมือนว่าเขากับคุณมีแรงดึงดูดเข้าหากันเคมีตรงกันน่ะ ถ้าท่านใดเป็นคนคุยอะนะ แต่ว่าเขาอาจจะมีคนคุยหลายคนไม่ได้ชัดเจนนะคุณ หรือแต่แม้แต่บางท่านเป็นแฟนอย่างเงี้ยนะคะ เป็นครอบครัวแล้วเนี่ย เขาทำผิดกับคุณเนี่ย มีคนที่เครียดมากเลยนะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ เนี่ย คุณสู้เพื่อเขามาตลอด เหนื่อยมาตลอดไพ่นี้นะคะ ไพ่บล็อกมาหลายใบละ บางท่านปิดกั้นกันไป บางคนนี่บล็อกเลยนะคะ หกถ้วยอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์มาง้อมาตื้อคุณนะ หรือบางคนง้อแล้วหรือเปล่า แต่เป็นควีนถือดาบออกมาคือคุณตัดเขาไป หรือคุณนิ่งมากค่ะทุกคน The Moon คนเกิดวันจันทร์ ราศีมีนทุกข์นะ คนนี้คิดแต่เรื่องคุณ นะ ฟุ้งซ่านเลยแหละ ดูค่ะ ดูไพ่เนาะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย ฟุ้งซ่านแต่เรื่องคุณหรือ ภาวะเป็นซึมเศร้าด้วยหรือเปล่านะ ตอนนี้เนาะนะคะ เขารู้ไหม คิดมากค่ะ แฮงแมน กลัวคุณไม่เอา ไม่ไปต่อกับเขา หรือที่ผ่านมาเขาอยากจะแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างที่มันคาราคาซัง คาราคาซังนะคะ นะ เครียดมากเลย แต่แน่นอนละถ้าอะไรที่มันไม่ชัดเจน คุณไม่เอานะคะ ถูก หมอมินว่าคุณทำถูกแล้วเขาเสียใจนะ ถ้าอะไรที่เขาเคยทำผิดกับคุณ ใบนี้เขาเสียใจ นะคะ อยากตื้อง้อคุณนะ หรือบางท่านเป็นเรื่องไม่ยอมกันก็ได้นะ นะคะ หรือเขาไม่เคยยอมคุณเลย จนตอนนี้คุณตัดละ คุณนิ่งละ ขออีกหนึ่งใบนะ เขาบอกชีวิตเขาไม่มีความสุขเลยนะคะ ตั้งแต่ไม่มีคุณก็ได้ ตั้งแต่ที่คุณกับเขานิ่งกันไป นะคะ เป็นเพราะเขาไม่ได้แคร์คุณก็ได้ที่ผ่านมา ถ้าเขาอยากบอกล่ะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณบ้าง ถ้าเขาอยากบอก เขาอยากบอกอะไรคุณ คนที่คุณนึกถึง คนที่อยู่ในใจ สเตรงค่ะทุกคน บางคนวนๆเวียนๆมาหลายรอบแล้ว ตอนนี้คุณไม่อยากวนไม่อยากเวียนแล้วก็ได้ ในสภาวะนี้เขาจะยอมลงให้คุณทุกอย่าง คนปากแข็ง คิงถือดาบพวกนี้ อัศวินดาบ ไพ่นี้ชุดใหญ่เลยนะคะทุกคน เนี่ย คุณสตรองมาก ไพ่ใบนี้ เขาบอกคุณอยู่ได้ นะ เขาอยากเข้าหาคุณนะ อันนี้รอโอกาสจังหวะ อันนี้คนเกิดวันจันทร์ไฮพริเทส นะคะ 9ดาบเครียดมากเลยค่ะ นะคะ แต่หนึ่งนะ ถ้าเขามีใครบางคนอยู่ เขาต้องเคลียร์นะคะทุกคน แล้วเราไม่ควรดึงเข้าไปโดยที่เขายังไม่เคลียร์ เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่ดึงเราเข้าไปเป็นมือที่3นะ ถ้าเขามีปัญหาแบบนั้นแบบนี้ให้เขาเคลียร์กันก่อน ให้เขาโสดก่อน แต่กรณีบางคนเขาความลับเยอะ มีคุณแล้วคบคุณแล้วบางท่านเป็นแฟนนะคุณแล้วเป็นครอบครัวแล้ว นะคะ เขาไปไม่รอดก็ได้นะเนี่ย เครียดมากเลยอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ 10ดาบค่ะ ทำคุณเจ็บไว้เยอะเนาะ คือตอนนี้เขาไม่สบายสีไม้เท้าความสุขคือคุณ ความมั่นคงก็คือคุณ คุณเท่านั้นตอนนี้อึดอัดมากเลยค่ะทุกคนอยากคุยกับคุณมากๆนะ Emperor นะคะ คนที่ไม่เคยง้อใครจะกลับมายอมลงให้คุณ อันนี้คนเกิดวันอังคาร ตอนนี้คุณคิดเรื่องคุณอย่างหนักแล้วค่ะ ตื่นรู้แล้วนะไพ่ The Hermit นะหลายใบหลายครั้งแล้วออกมานะคะ อยากได้โอกาสใหม่ คุณคือชัยชนะของเขาที่เขาอยากกลับมาแล้วทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณแล้วนะคะ ใบนี้คุณทำทุกอย่างมาดีแล้วเนี่ย คนคนนี้พันธนาการเกี่ยวกับคุณนะ10ถ้วยคุณคือความรักความอบอุ่นความเติมเต็มความผูกพัน ยิ่งคุณเป็นครอบครัวนะคะ เขารักคุณนะทุกคน เขาอยากบอกเขารักคุณ เขาอยากให้โชคชะตาหมุนกลับมากงล้อเนี่ยค่ะ จะได้โอกาสเนี่ย เริ่มต้นกับคุณ เห็นไหมคะ เขาจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อคุณเนี่ย ในสิ่งที่เขาไม่เคยได้ทำ อยากเป็นคนดี อยากเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะคะ ไม่อยากเป็นคนเนี่ยแบบเนี้ยนะคะ เจ็ดดาบมีอะไรที่ความลับเยอะหรือทำอะไรลับหลังเรา เสียใจค่ะทุกคนในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดกับคุณ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมคลิป random ของหมอมิณนะคะ ทุกคนช่วงนี้ฝนตก บางพื้นที่ก็อาจจะน้ำท่วม รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ